ก็ปราบปรามกันอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งคนที่นะครับทำงานหลอกคนไทยด้วยกันเองที่ไปอยู่ตามพื้นที่พรมแดนต่างๆรวมไปถึงจีนเทาที่เข้ามาหวังจะอาศัยประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์บัญชาการในการที่จะสั่งการในการทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
call center นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราไปดูตัวเลขที่หลายคนสนใจนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเองปปช.ก็จะเป็นหน่วยงานที่จะออกมาเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินนะครับของบรรดาอดีตนายกทั้งหลายครั้งนี้เป็นคุณเศรษฐา ทวีสินนะครับหลังจากที่พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันบ้างก็พบว่ามีทรัพย์สินลดลงจากวันที่ได้เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2566 อยู่ที่ 1,700,000 บาทนะครับโดยคุณเศรษฐาและนางภักพิไลคู่สมรสนั้นมีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดนะครับ 1,018 ล้านบาทเศษ เฉพาะตัวของคุณเศรษฐาเองนั้นนะครับมีทรัพย์สินรวม 659 ล้านบาทครับเป็นเงินฝาก 47 บัญชี 133 ล้านบาทเงินสด 1 ล้านบาทครับเงินลงทุน 1,400,000 บาทที่ดินในเขตคลองเตยและพระโขนงมูลค่า 158 ล้านบาท รถยนต์แอสตันมาตินรุ่น DB5 นะครับมูลค่า 50 ล้านบาทคันนี้น่าจะยังจำกันได้ที่ขับไปจ่ายตลาดรวมทรัพย์สินอื่นๆนะครับ135 ล้านบาทและก็เงินเบิกเกินบัญชีหรือว่า OD 72,037 บาทนะครับโดยมีการแจ้งรายได้รวมต่อปี 23 ล้านบาทเป็นเงินเดือนค่าจ้างโบนัสเงินบำนาญชราภาพรวมไปถึงดอกเบี้ยผลตอบแทนจากการถือครองโทเค็ลดิจิทัลและก็ค่าเวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิตขณะที่รายจ่ายส่วนตัวต่อปีอยู่ที่ 15 ล้านบาทนะครับ มาดูรายการทรัพย์สินอื่นๆเชื่อว่าหลายคนก็คงจะสนใจอยู่เหมือนกันนะครับก็คือนาฬิกา 38 เรือนมูลค่า 127 ล้านบาท พระเครื่องตะกรุด 6 องค์นะครับมูลค่า 1,600,000 บาทสร้อยคอทองคำ1เส้น 165,000 บาทแล้วก็หีบหลุยส์วิตตอง X Supreme 1 ใบมูลค่า 6 ล้านบาท ส่วนคุณภักพิไลนะครับคู่สมรสก็มีทรัพย์สินรวม 359 ล้านบาทเป็นเงินสดเงินฝาก 41 บัญชีเงินลงทุนยานพาหนะและก็ทรัพย์สินอื่นๆนะครับอาทินาฬิกา 32 เรือนรวม 86 ล้านบาทกระเป๋าหรู 48 ใบ 7 ล้านบาทพระเครื่อง 2 องค์ประเมินมูลค่าไม่ได้ซึ่งครั้งก่อนนะครับมีการเปิดบัญชีทรัพย์สินของคุณเศรษฐาเมื่อวันที่ 17 มิถุนาอันนั้นเป็นการยื่นทรัพย์สินเพิ่มเติมนะครับเป็นในส่วนของโทเค็ลดิจิทัลซึ่งขณะนั้นคุณเศรษฐาและคู่สมรสมีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ 1,020 ล้านบาทถือว่ามีทรัพย์สินลดลง 1,700,000 บาทครับ